สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับ Ngamcheewa Channel วันนี้ลี่จะพาทุกคนมาทำสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ ครั้งก่อนเราเคยสอนสูตรพรีเมียมไปแล้วก็มีหลายคนอยากได้สูตรแบบต้นทุนน้อยนะคะสำหรับขายราคาไม่แพงแต่ก็ยังรสชาติอร่อยและก็ดูน่ารักอยู่ วันนี้เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะไซรัปสตรอเบอรี่วันนี้จะใช้ของติ่งฟงนะคะ เนื่องจากว่าราคาไม่แพงหาซื้อได้ง่าย และหลายคนก็รู้จักดีค่ะ น้ำร้อนค่ะ เอามาไว้ช่วยลดต้นทุนสตรอเบอรี่ปั่น น้ำเชื่อมเอามาช่วยเพิ่มความหวานค่ะ จะได้ประหยัดไซรัปสตรอเบอรี่ลงนิดนึง เกลือเอาไว้ตัดรสเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ช่วยให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะ และสุดท้ายสตรอเบอรี่แช่แข็ง หัวใจสำคัญของเมนูนี้เลยนะคะ เริ่มชงกันที่แก้ว สิบแปด ออนซ์ก่อนนะคะ ไซรัปสตรอเบอรี่ติ่งฟง สี่สิบมิลลิลิตร กวาดไซรัปออกมาให้เกลี้ยงๆหมดถ้วยเลยค่ะ น้ำเชื่อมสำเร็จรูปมิตรผล ยี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำร้อนปริมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร น้ำร้อนกับไซรัปสตรอเบอรี่เนี่ยเราจะใช้ปริมาณเท่ากันนะคะ เกลือปลายช้อนพอค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ตักน้ำแข็งแก้ว สิบแปด ออนซ์ สูตรนี้เราจะทำแบบเสมอแก้วนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำแข็งเยอะมากค่ะ เทไซรัปสตรอเบอรี่ลงไปแล้วก็ตามด้วยสตรอเบอรี่แช่แข็ง สี่ ลูกตอนแรกมันก็ยังแข็งอยู่นะคะ ระวางไว้ข้างนอกนานไปหน่อยค่ะ มันเลยละลาย ปิดฝาจากนั้นก็กดปุ่มปั่นหยาบก่อนค่ะ พอน้ำแข็งเริ่มแตกตัวก็กดเบอร์ห้าปั่นละเอียดค่ะ ไปจนกระทั่งสมูทตี้เลย สูตรนี้เราไม่ได้ใส่ผงปั่นช่วยเลยนะคะ เทน้ำสตรอเบอรี่ปั่นใส่แก้ว สิบแปด ออนซ์ สูตรนี้เราไม่ใส่น้ำแข็งเยอะมากนะคะ เราต้องการให้น้ำปั่นเนี่ยมันเสมอแก้ว เพราะว่าเราจะมาตกแต่งสตรอเบอรี่ผ่าครึ่งลูกแล้วก็มาวางชิดกันแบบนี้ ตกแต่งพยายามมองให้เป็นรูปหัวใจเนาะ จากนั้นก็ใช้ท็อปปิ้งสตรอเบอรี่ค่ะ ราดเป็นวงกลมลงไปด้านบนนะคะ หรือใครจะตกแต่งแบบไหนก็ได้ตามชอบเลย ปิดฝา อันนี้เราใช้ฝาตัดค่ะ ลูกค้าจะได้ตักสตรอเบอรี่กินได้ง่ายๆ สวยน่ารับประทานไหมคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ใส่ไซรัปสตรอเบอรี่ติ่งฟง ห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำเชื่อม สามสิบ มิลลิลิตร น้ำร้อนค่ะ ใส่ ห้าสิบ มิลลิลิตร เท่ากับไซรัปสตรอเบอรี่เลย จากนั้นก็ใส่เกลือนิดเดียวปลายช้อนพอค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากันดีนะคะ ได้น้ำสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆแบบนี้ เราก็ไปเตรียมน้ำแข็งพูนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แก้วนี้เราจะตักแบบพูนๆนะคะ เทน้ำสตรอเบอรี่ลงไป จากนั้นเราจะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็ง ห้า ลูกค่ะ กดปุ่มปั่นหยาบก่อน พอน้ำแข็งเริ่มแตกตัวก็กดปั่นละเอียดไปจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยเลย สูตรนี้น้ำแข็งเยอะกว่านะคะ ก็จะได้ความสมูทตี้แล้วก็เนื้อเนียนๆมากกว่าสูตรที่แล้วค่ะ จากนั้นก็ไปเทใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ตกแต่งขอบแก้วด้วยท็อปปิ้งซอสสตรอเบอรี่ค่ะ ทำเลอะๆเลยนะ ยิ่งเลอะยิ่งสวย <laughs> ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็เทน้ำปั่นสตรอเบอรี่ใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สูตรนี้จะทรงสูงกว่าสูตรที่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราตั้งใจจะปักสตรอเบอรี่ลงไปสองข้างแบบนี้ ตอนแรกตั้งใจให้เป็นหูหมีนะ แต่ไม่รู้จะเหมือนไหมนะคะ ซึ่งสตรอเบอรี่ก็ผ่าครึ่งลูกค่ะ จะได้ประหยัด จากนั้นก็ปิดฝาโดมเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้ว ดูน่ารักน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำสตรอเบอรี่ปั่นทั้งสองแก้ว สีแดงสวยมากเลยสีเหมือนน้ำแตงโม <laughs> สำหรับความอร่อยนี่นะคะ ดูดไปคำแรกเราก็จะได้รสชาติแบบความเปรี้ยวความหวานของแบบสตรอเบอรี่เลยค่ะ แต่ว่าความหวานเนี่ยจะมากกว่าความเปรี้ยวนิดนึงนะน่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเย็นฉ่ำชื่นใจถือว่าอร่อยสมราคานะคะ แตกต่างจากสูตรที่แล้วตรงที่สูตรที่แล้วมันจะมีความแบบรสชาติกลมกล่อมออกแนวนัวนัวสไตล์ใส่โยเกิร์ตใส่นม แต่สูตรเนี่ยจะเป็นสตรอเบอรี่แบบรสชาติสตรอเบอรี่จะเปรี้ยวหวานแหลมกว่าค่ะ ไม่ได้ออกแนวกลมกล่อมแบบนั้น แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่ขายราคาไม่แพงแบบนี้ก็ถือว่าอร่อยเลยนะ อร่อยเหมาะสมกับราคาขายเลยค่ะลองตักลูกสตรอเบอรี่ออกมาเคี้ยวเนี่ยจะได้รสชาติแบบเปรี้ยวๆมากกว่านะคะ สตรอเบอรี่แช่แข็งถ้ากินเปล่าๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่อร่อยเลยนะคะ กินตอนที่มันยังแข็งๆอยู่เนี่ยรสชาติแบบเปรี้ยวติดเค็มด้วยซ้ำนะ แต่พอเอามาปั่นแล้วจะเหลือแต่ความเปรี้ยวอย่างเดียว แต่โดยตัวสตรอเบอรี่แล้วอ่ะในลูกไม่ได้มีความหวานในตัวเองนะคะ เนื่องจากว่ามันผ่านกระบวนการเพื่อให้มันสามารถอยู่ได้นานๆ รสชาติไม่ได้อร่อยแบบลูกสตรอเบอรี่สดนะคะ ครั้งแรกที่ลองกินก็แบบอืมมันมีความเค็มอยู่ด้วย <laughs> จบแล้วค่ะทุกคนสูตรนี้สร้างกำไรได้ดีเลยนะคะสำหรับร้านที่ขายไม่แพงเอาไว้เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Ngamcheewa Channel และเพจชามาลีให้ด้วยนะคะ คลิปหน้ากลับมาเจอกัน บ๊ายบาย